6 คู่ 1 นาที ชี้ทางรวยกับเซียนล้มโต๊ะพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคม เริ่มที่คู่ VIP ในศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกโรม่าเปิดบ้านเหนือกว่าดินาโมเคียฟ 1 ลูก ใครอยากได้ทีเด็ด VIP คู่นี้ add ไลน์มาเลยครับ ที่ @SPL24 เท่านั้น คู่ 2 ตี 2 บิลเบาเหนือกว่าสลาเวีย ปรากครึ่งลูก ชื่อชั้นเหนือกว่าแถมได้บู๊รังเหย้าต้องต่อบิลเบา โคตรเก๋าเอาเรื่อง คู่ 3 เป็นสเปอร์เหนือกว่าอัลค์มาร์ลูกควบ ไก่เสียประตูก็จริงแต่ยิงนัดละ 3 เม็ดขึ้น ต่อสเปอร์ เจอต้องจิ้ม คู่ 4 เป็นลียงเหนือกว่าเบซิคตัสครึ่งควบ ฟอร์มกำลังพีคนะชนะมา 5 เกมติด ต่อลียง ลงเป็นยิง คู่ 5 เป็นแมนยูบุกต่อเฟเนร์บาห์เช่เสมอ ผีแดงเพิ่งเซฟเต็นฮากมาต้องเซฟต่อไป ต่อแมนยูบูล้างบาง ปิดท้ายตี 2 เป็นปอร์โต้เหนือกว่าฮอฟเฟนไฮม์1ลูก ปอร์โต้เกมรุกโคตรดุยิง 2 เม็ดขึ้นทุกเกม ต่อปอร์โต้ยิงโชค ฝากกดติดตามช่องเซียนล้มโต๊ะกันไว้ด้วย